รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา C K News
เราไปกันที่จังหวัดนครนายกนะครับ ชาวบ้านพบต้นกล้วยโผล่ออกมาจากต้นเก่า แต่อยู่ในต้นเดียวกันคล้ายกับต้นกล้วยแฝด ไม่พลาดขอเลขเด็ดใกล้วันหวยออก ที่ร้านรับตัดเสื้อผ้าสตรี อยู่บ้านเลขที่ขอไข่หนึ่งแปดหนึ่ง ตำบลนครนายก อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ใกล้หลังแฟลตตำรวจนครนายก ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากคุณชนรัตน์ผลสวัสดิ์ เจ้าของร้านรับตัดเสื้อผ้าสตรีได้แจ้งว่า ตนได้ไปทำสวนปลูกกล้วยน้ำว้าและพืชผักต่างๆไว้ด้านหลังร้านและมาเห็นต้นกล้วยมีลักษณะแปลกๆ คือมีต้นกล้วยหนึ่งต้น แต่มีต้นแตกออกมาจากต้นเก่าโผล่ออกมาทางด้านข้างอีกต้นหนึ่งซึ่งอยู่ในต้นเดียวกัน คล้ายๆกับต้นกล้วยแฝดซึ่งมีหน่อมีรากเดียวกัน ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังที่รับแจ้งพบนางชนรัตน์เจ้าของร้านรับตัดเสื้อผ้าพร้อมกับเพื่อนบ้านได้พาผู้สื่อข่าวไปดูต้นกล้วยน้ำว้าที่มีสองต้นอยู่ในต้นเดียวกัน พบว่าชาวบ้านกำลังเตรียมดอกไม้ธูปเทียน พวงมาลัย และทำขันห้ามากราบไหว้ขอเลขเด็ดต้นกล้วยแปลกโดยการจุดธูปเสี่ยงทายเพื่อขอเลขเด็ดใกล้วันหวยออกเลขที่ได้จากการจุดธูปคือ
เป็น แปลก อ่า มาขอโชคขอลาภ
แปดเก้าศูนย์ เป็นต้น
ขอให้
และเมื่อออกมาที่หน้าร้านตัดเสื้อผ้าก็พบรถยนต์เก๋งสีขาวของคุณชนรัตน์ผลสวัสดิ์เจ้าของร้านรับตัดเสื้อผ้าสตรี คือเลขกไก่ชอชิง แปดเก้าศูนย์เจ็ด นครนายก ซึ่งตรงกับเลขธูปที่ได้เมื่อสักครู่ จุดธูปเสี่ยงทายเลย ซึ่งทั้งนี้ชาวบ้านก็ต่างพากันไปเสี่ยงโชค จากเลขที่จุดธูปได้จากต้นกล้วยและก็มาตรงกับทะเบียนรถของเจ้าของบ้านอีก ทำให้ชาวบ้านแห่หาเลขเด็ดกันเป็นว่าเล่น
ออกมาเก็บกวาดหลังบ้านเนาะนี่เป็นสวนหลังบ้านเล็กๆก็มีต้นกล้วยอยู่ต้นหนึ่งที่ดูแปลก แบบก็เลยลองเสี่ยงโชคดูว่า มันจะเป็นยังไงเนาะเพราะใกล้หวยออกแล้วทีนี้ก็ ตรงกับความฝันของเด็กเด็กเขาฝันบอกว่ามีผู้หญิงแก่ๆคนนึงมาบอกว่าจะมาให้เลขเขาตายแล้วนะเขากำลังจะไป แล้วเขาก็มาให้เลขเผอิญก็เดินออกมาดูต้นกล้วยต้นนี้อีกก็เป็นเหมือนแบบตรงกับเด็กที่เด็กฝัน ก็เลยคิดว่าเขามาให้โชค
ก็เลยมาทำพิธี
ก็เลยมาทำพิธีขอ นี่ใกล้หวยออกแล้ว
เพื่อทำวิมานให้เขาถ้าเขาอยากมาอยู่
มาเอ่อมาร่วมอนุโมทนาบุญสร้างบุญด้วยกันถ้าเขาให้โชคให้โชคใหญ่เนาะ
จะพาไปทอดกฐินหลายๆวัด <laughs> กฐิน
นะคนนี้ไหมเขา เออ ไปหมด เขาค่ะ
Preview. Preview.